โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจบ่ให้เจ้า ลา เฮ็ดดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลา เพ่งปานด้วยตาเจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะ ได้ข้าวคาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัวเฮา เมื่อเจ้าไปนี้ เป็นเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวความหักสองเฮายินดีน้ำนองกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงลุม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับจากบอสโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับจบแบบเท่ๆ ฝากพี่น้องเขาเชิญในผลงานเพลงครับ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะ ได้เข้าคาดองกองสูงเสียดฟ้าคนที่น่ารักกลายเป็นตัว เฮา เมื่อเจ้าไปดีไม่เจ็บสำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวความหักสองเฮายินดีน้ำนองกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงงุม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจสำได้ คู่แขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้
สองใบลั่นๆเลยครับพี่น้อง อเมเจอร์ครับเป็นปี สองพันสิบหก ครับตัวนี้นะครับเป็นอเมเจอร์รุ่นใหม่นะครับผมใหม่ล่าสุดของอเมเจอร์เลยครับ พอดีก็ได้มาสามใบครับ ใบนั้นก็ อ่ารื้อทำความสะอาดนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้เช็ดนะครับลองก่อน นี่ถอดตะแกรงออก ถอดตะแกรงออกนะครับรื้อทำความสะอาดก่อนอันนี้ยังก็ยังไม่ได้เช็ดนะครับ เช็ดฝุ่นข้างในนะครับ เพิ่งได้มานะครับซื้อมาจากร้าน เซฟมิวสิกคอนแก่นนะครับ ได้มาสามใบครับ ซื้อมานะ <laughs> ซื้อมาในราคา สองหมื่นนิดๆต่อใบนะพี่น้อง เพราะว่าตัวนี้นะครับสภาพ เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้เลยเพราะว่า อยู่บนรถแห่นะครับ รถแห่ก็ทำมาไม่ได้ออกงาน ก็เลยขายนะครับว่างั้น <laughs> แต่ก็สวยครับสภาพสวยมากเลยนะครับสภาพสวยมาก ก็สมราคาครับสมน้ำสมเนื้อนะครับ แต่ถ้าเพราะว่ามันเป็นรุ่นใหม่ด้วยครับนี่ รุ่นแหลมนี่ครับ รุ่นแหลม ตัวใหม่ครับเป็นแหลมสองพันสิบหกนะครับ ก็ สุดยอดครับสุดยอดครับสองใบ ไว้ใส่รถแห่มินิครับ ไว้ขึ้นรถแห่มินิ นะครับ ก็ขึ้นข้างหน้าสองใบข้างหลังหนึ่งใบก่อนครับมีเงินก็ค่อยซื้ออีกหนึ่งใบนะครับข้างหลัง <laughs> ส่วนตู้เก่านะครับตู้เก่าตัวนี้ก็จะเป็นชุด ลงตามงานหมู่บ้านหรือว่าเป็นงานเครื่องไฟงาน ดนตรีนะครับด้านล่างนะครับอันนี้ก็จะประจำอยู่บนรถแห่เลยครับอเมเจอร์นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่มีขอบขอบแขวนนะครับ ไม่มีขอบแขวนนะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง รอชมครับพี่น้องรถแห่มินิบัสมงคลซาวนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลัง กำลังซื้อของเตรียมครับไม่ว่าจะเป็นพวก power พวกตู้นะครับตู้เบสที่ใช้ก็จะใช้เป็นตู้เทอร์โบแปรผันนะครับ Infinity นะพี่น้องสิบแปดนิ้วครับผมตอนนี้ก็ ทีมงานกำลัง ทำให้อยู่นะครับขึ้นงานให้อยู่นะครับทำรับเทอร์โบแปรผันเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพาพี่น้องไปชมที่โรงงานเทอร์โบแปรผันแน่นอนครับผมตอนนี้ก็ทีมงานกำลัง ขึ้นงานให้นะครับ วันนี้ก็ผมได้มาก็ถอดเช็คให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพื่อเตรียมนะครับแต่ที่แน่ๆตู้กลางเมเจอร์นี่วันที่ยี่สิบสามผมเอาไปลงอยู่บ้านจบกห้วยราชนะครับเดี๋ยวลองใครอยู่ใกล้ก็ลองแวะไปเล่นดูได้ครับแวะไปเล่นได้ครับลงให้กับกระตรึมสุรพงศ์นะครับพี่น้องข้างละใบครับผม ส่วนตู้โลก็น่าจะถ้าเทอร์โบแปรผันมาไม่ทันก็จะเอาตู้โลนี่แหละไปครับสักข้างละสองครับตู้โลข้างละสองเสียงกลางข้างละใบพอนะครับ ที่บ้านจบกห้วยราชนะครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะใครทราบก็คอมเมนต์มาบอกได้ครับผมบ้านจบกอำเภอห้วยราชนะครับ เอาเป็นว่าประมาณเมื่อกี้ผมก็ใช้นะครับ ไอ หกพัน นะครับ ไอ หกพัน ครับ Channel เดียวนะครับเมื่อกี้สองใบเลยพี่น้องสองใบเลยนะครับ <laughs> ลองดูครับลองดูแต่เพราะว่าตอนนี้ power ยังไม่พอก็ลองเอา ไอ หกพัน นี่แหละครับ อ่า Channel หนึ่งก็สองใบเลยนะครับเมื่อกี้ นะครับ ก็อาจจะ อาจจะยังไม่อิ่มนะแต่เขาว่านะเขาว่าถ้าอยากให้อิ่มๆต้องข้างละใบครับอิ่มแน่นอน เสียงนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ แต่ถ้าอันนี้อันนี้ลองครับลอง <laughs> power power ไม่พอครับก็ลองไว้ดูลองดูก่อนเนาะ ก็ถือว่า สุดยอดนะน้ำเสียงของอเมเจอร์นะครับก็เขาก็จะเป็นแบรนด์ แบรนด์อันดับต้นๆนะครับในวงการรถแห่วงการหมอลำนะครับ สำหรับตู้กลางอเมเจอร์นะครับผมส่วนมากก็จะรู้จักกันดีเนาะเฮียทรงนะครับ ของดีอำเภอประทายครับพี่น้องสำหรับอเมเจอร์นะครับ ประมาณนี้ครับผมเอามาฝาก <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ